เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนส่วนจังหวัดลำพูน ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามที่ได้จัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ข้าพเจ้านายวิรเดช ผู้พิสิทธิ์ ได้รับเลือกตั้งทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ประกอบกับตามตามความในมาตรา สามสิบห้าทับสี่ แห่งพระราชบัญญัติองค์กรบริหารส่วนจังหวัด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดไว้ว่านายกก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ารับหน้าที่ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยให้มีการลงไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน สามสิบ วันนับแต่ประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ข้าพเจ้าในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และคณะผู้บริหารได้กำหนดแนวทางการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ตามอำนาจหน้าที่และแนวทางในการจัดระบบบริการสาธารณะ โดยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาภาค แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาจังหวัด และตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ โดยได้กำหนดนโยบายในการบริหารองค์การส่วนจังหวัดลำพูนไว้ แปด ด้าน จึงขอแถลงนโยบาย ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนดังนี้ หนึ่ง ด้านการศึกษา การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในจังหวัดลำพูน จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาการศึกษาให้มีความเสมอภาคเท่าเทียม ให้กับนักเรียนเยาวชน ประชาชนของจังหวัดลำพูน เพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและสังคมสอดคล้องกับตลาดแรงงาน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการศึกษาในจังหวัดลำพูน ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัยอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง หนึ่งจุดสอง พัฒนาสถานศึกษาในสังกัดองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ให้มีสภาพแวดล้อมสะอาดปลอดภัย มีโครงสร้างพื้นฐานสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมทันสมัยและเพียงพอ เพื่อสร้างคุณภาพทางการเรียนรู้กับผู้เรียนทุกด้าน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาตามความถนัดตามความสนใจตรงกับศักยภาพของตนเอง หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาเงินช่วยเหลือให้เด็กและเยาวชนที่ยากจนหรือด้อยโอกาสทางการศึกษาที่ต่อเนื่องตั้งแต่ระดับเด็กเล็กประถมศึกษา มัธยมศึกษาจนถึงอุดมศึกษา ทั้งสายสามัญสายอาชีพ เพื่อสร้างความเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาระบบทวิภาคีการฝึกงาน โดยร่วมมือกับสถานประกอบการในจังหวัดลำพูน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ทำงานจริงและมีรายได้ระหว่างการศึกษา หนึ่งจุดห้า ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ประชาชนสามารถพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล รวมถึงส่งเสริมให้เกิดพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียน และส่งเสริมชุมชนให้มีส่วนร่วมในการจัดการการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ส่งเสริมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีมาตรฐาน มีบุคลากรความพร้อมในการดูแลเด็กปฐมวัย สนับสนุนให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรองรับการดูแลเด็กได้ทุกวัน หนึ่งจุดเจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนการทำนุบำรุงรักษาอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดลำพูน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ ข้อสอง ด้านความโปร่งใส การมีส่วนร่วมของประชาชน และการบริการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้การทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ยึดโยงกับประชาชน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เกิดประสิทธิภาพในการทำงานและตอบสนองในการแก้ไขปัญหา ให้ประชาชนได้อย่างแท้จริง อีกทั้งเกิดประสิทธิภาพในการบริหารองค์กร โดยมีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ข้อ สองจุดหนึ่ง ปรับปรุงเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ทั้งโครงการและการดำเนินงานได้สะดวก โดยยึดมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นสากล สองจุดสอง พัฒนาระบบร้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนสามารถแจ้งปัญหาติดตามความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดสาม ปรับปรุงกระบวนการบริการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ให้ประชาชนสามารถขอรับบริการผ่านระบบออนไลน์ได้สะดวกรวดเร็ว ลดภาระประชาชนในการเดินทางมาติดต่อราชการ สองจุดสี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดองค์กรสภาพลเมืองลำพูน เพื่อให้ประชาชนสามารถเสนอแนะแนวทางการพัฒนาจังหวัดลำพูน ตรวจสอบการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด สองจุดห้า ผลักดันให้มีการจัดทำจัดทำฐานข้อมูลดิจิทัลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง สาม ด้านสาธารณสุขและการดูแลกลุ่มเปราะบาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนให้ความสำคัญในการพัฒนาบริการสุขภาพ ให้ครอบคลุมด้านส่งเสริมสุขภาพ การป้องกัน และการควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อ การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ และคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข ให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงบริการอย่างทั่วถึง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำของระบบบริการสุขภาพ โดยมีแนวแนวทางการดำเนินงานดังนี้ สามจุดหนึ่ง พัฒนาคุณภาพให้บริการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทร์ ราชูทิศ และโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ และให้มีความพร้อมในด้านบุคลากรทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เพียงพอต่อบริการ เพื่อมุ่งสู่การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเครือข่ายหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนระบบบริการสุขภาพในพื้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี สามจุดสอง สนับสนุนให้มีบริการทันตกรรม กายภาพบำบัด แพทย์แผนไทยฟอกไตเทียม และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตใจ ในสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอย่างเท่าเทียมและครอบคลุมพื้นที่ในจังหวัดลำพูน สามจุดสาม พัฒนาระบบบริการสุขภาพผ่านระบบแพทย์ทางไกล วงเล็บ telemedicine เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง สามจุดสี่ สนับสนุนให้มีนักโภชนาการเพื่อดูแลภาวะโภชนาการให้เหมาะสมกับสภาวะสุขภาพ ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มวัย สามจุดห้า ส่งเสริมการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รวมถึงภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ เพื่อสร้างเครือข่ายบริการสุขภาพในชุมชนให้เข้มแข็ง สามจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนการดูแลสุขภาพกลุ่มเปราะบาง หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ข้อ สี่ ด้านการเกษตร ประชาชนในจังหวัดลำพูนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องส่งเสริมการเกษตรในจังหวัดลำพูนให้ยั่งยืนปลอดภัย แข่งขันได้ในตลาด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ สี่จุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสินค้าเกษตรในจังหวัดลำพูนให้มีประสิทธิภาพโดยใช้เทคโนโลยีเกษตร เกษตรอัจฉริยะ วงเล็บสมาร์ทฟาร์ม ในการบริหารจัดการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ส่งเสริมให้เกิดตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย มีคุณภาพ พัฒนาสินค้าเกษตรของลำพูน รวมถึงการรับรองมาตรฐานสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นช่องทางซื้อขายของเกษตรกรจังหวัดลำพูน สี่จุดสอง พัฒนาแหล่งน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญของเกษตรกร รวมถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างมีระบบและครบวงจร สี่จุดสาม ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้เครื่องจักรเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อช่วยลดต้นทุนในภาคการเกษตร เช่น โดรนเพื่อการเกษตร เครื่องอัดเมล็ดพันธุ์ เป็นต้น รวมถึงพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในการใช้งาน สี่จุดสี่ ส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่ในการใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการขยายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผ่านช่องทางออนไลน์ สี่จุดห้า ส่งเสริมการตลาดเกษตรชุมชน และเทศกาลสินค้าเกษตร รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือกับห้างสรรพสินค้า และโมเดิร์นเทรดเพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงผู้บริโภคโดยตรง สี่จุดหก สนับสนุนการสร้างกลไกเพื่อตรวจสอบสารตกค้างในผลิตภัณฑ์การเกษตร โดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความรู้ความปลอดภัยทางการเกษตร เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค รวมทั้งตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรที่นำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อป้องกันผลกระทบและเกษตรกรในพื้นที่ ห้า ด้านการท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญนำรายได้มาสู่ชุมชนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของจังหวัดลำพูน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดเทศกาลกิจกรรมเชิงศิลปวัฒนธรรม และประเพณีทั้งที่เป็นเชิงอนุรักษ์ร่วมสมัยและเป็นที่รู้จักเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ห้าจุดสอง ส่งเสริมการตลาดชุมชน ถนนคนเดิน เพื่อเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่นที่มีมาตรฐานและดึงดูดนักท่องเที่ยว ห้าจุดสาม สนับสนุนการท่องเที่ยวฐานชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยให้ชุมชนมีศักยภาพในการออกแบบประสบการณ์การท่องเที่ยว และบริการการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสร้างเครือข่ายโฮมสเตย์มัคคุเทศก์ชุมชน และกิจกรรมนักท่องเที่ยวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ห้าจุดสี่ สนับสนุนการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวผ่านทางการตลาดแบบดิจิตอล สร้างความร่วมมือกลุ่มผู้ผลิตเนื้อหาดิจิตอลเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดลำพูน ห้าจุดห้า ส่งเสริมให้เกิดตลาดแรงงานจากการท่องเที่ยว รวมทั้งสนับสนุนให้เกิดจ้างจ้างการจ้างงานผู้สูงอายุ ผู้พิการที่ความสามารถต้องการทำเพื่อสร้างรายได้ หก ด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งสาธารณะ ระบบขนส่งสาธารณะและเส้นทางคมนาคม โครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจให้จังหวัดลำพูน โดยให้ความสำคัญการส่งเสริมขนส่งสาธารณะ และเส้นทางคมนาคมที่สะดวกปลอดภัย เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนและลดปัญหาจราจรและมลภาวะ โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ หกจุดหนึ่ง สนับสนุนให้จังหวัดลำพูนมีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกปลอดภัย มลภาวะต่ำ รองรับคนทุกกลุ่ม เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนและนักท่องเที่ยว หกจุดสอง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงระบบขนส่งในจังหวัดลำพูน ให้ประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งปัจจุบันของสาธารณะ เพื่อวางแผนการเดินทาง รวมทั้งพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการเดินทาง หกจุดสาม ส่งเสริมให้เกิดการใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทนการใช้พาหนะส่วนตัว โดยเฉพาะการพัฒนาจุดเชื่อมต่อการขนส่งเพื่อความสะดวกและสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่ หกจุดสี่ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาตรฐานที่มีความปลอดภัยเช่น ถนน สะพาน ไฟส่องสว่าง ระบบน้ำสะอาด เพื่อการอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตร หกจุดห้า ส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สามารถตอบสนองผลประโยชน์ต่อประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด ด้านพัฒนาการกีฬา การกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัยเป็นเครื่องมือสร้างความสามัคคีและโอกาสทางอาชีพ เป็นรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง ปรับปรุงสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ได้มาตรฐาน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสม ขยายเวลาเปิดบริการสนามกีฬาให้ประชาชนใช้สนามกีฬาได้ในเวลากลางคืน เพื่อสนับสนุนการออกกำลังกายลดปัญหายาเสพติด และส่งเสริมสุขภาวะของชุมชน เจ็ดจุดสอง จัดให้มีพื้นที่กีฬาครอบคลุมทุกอำเภอ โดยสร้างสนามกีฬามาตรฐานในเขตชุมชนที่มีพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เจ็ดจุดสาม สนับสนุนการแข่งขันกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในชุมชน ส่งเสริมการแข่งขันกีฬาในระดับโรงเรียน ชุมชน อำเภอ และจังหวัด เพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนในการพัฒนาทักษะด้านกีฬา ตลอดจนจัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ เพื่อสร้างความสามัคคีลดความตึงเครียดจากการทำงาน เจ็ดจุดสี่ สนับสนุนกีฬาพื้นบ้าน กีฬาวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์ประเพณีและเอกลักษณ์ของจังหวัดลำพูน เจ็ดจุดห้า ส่งเสริมให้เยาวชนที่มีศักยภาพเข้าสู่กีฬาอาชีพ และอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่น วิทยาศาสตร์การกีฬา นักโภชนาการการกีฬา การบริหารจัดการกีฬา ข้อ แปด ด้านลดผลกระทบจากภัยพิบัติ การป้องกันภัยพิบัตินั้น คือการป้องกันบรรเทาภัยพิบัติอันกระทบต่อชีวิตของประชาชน ลดความสูญเสียงบประมาณที่ต้องใช้ในการฟื้นฟูหลังเกิดความเสียหาย โดยมีแนวทางดำเนินการดังนี้ แปดจุดหนึ่ง สนับสนุนการติดตั้งจุดตรวจวัดคุณภาพอากาศ ให้ข้อมูลแจ้งเตือนต่อประชาชน เมื่อคุณภาพอากาศมีภาวะอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พร้อมผลักดันมาตรมาตรการป้องกันมลภาวะมลพิษทางอากาศ แปดจุดสอง เตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันน้ำท่วม การบำรุงรักษาคูคลอง ลำเหมือง ตรวจสอบระบบ ระบายน้ำ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนเครื่องมือ ป้องกันน้ำท่วม เช่น เครื่องสูบน้ำ กระสอบทราย และแผนเผชิญเหตุเพื่อช่วยเหลือเมื่อเกิดอุทกภัย แปดจุดสาม พัฒนาระบบเตือนภัยล่วงหน้า สามารถให้ข้อมูลเพื่อแจ้งเตือนภัยในเขตจังหวัดลำพูน เพื่อให้ประชาชนรับรู้สถานการณ์ภัยพิบัติ เตรียมตัวป้องกันความเสียหายได้ทันท่วงที แปดจุดสี่ พัฒนาแผนที่จุดเสี่ยงภัยพิบัติในจังหวัดลำพูน เพื่อวางแผนรับมือภัยพิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ แปดจุดห้า สนับสนุนเครือข่ายอาสาสมัครต่างๆ เพื่อรับมือในการป้องกันบรรเทาและฟื้นฟูเหตุภัยพิบัติ รวมทั้งการสนับสนุนเครื่องมือที่จำเป็นพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานในสถานการณ์ป้องกันภัย ทั้งนี้การขับเคลื่อนนโยบายที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน จึงให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนและพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยแต่งตั้งจากภาคประชาชน ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญด้านต่างๆ รวมเป็นคณะกรรมการดังกล่าวแล้ว เพื่อเป็นกลไกทำงานร่วมกับคณะผู้บริหารข้าราชการในองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูน นโยบายทั้งแปดด้านที่กระผมได้กล่าวมานี้ วางอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลและปฏิบัติได้จริงตามภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และกำหนดขึ้นโดยคำนึงถึงปัญหาความต้องการและศักยภาพของพื้นที่ โดยกระผมและคณะผู้บริหารมีความมุ่งมั่นตั้งใจผลักดันให้นโยบายที่ได้แถลงนี้มีผลสัมฤทธิ์โดยเร็ว เพื่อพัฒนาให้จังหวัดลำพูนมีความเจริญก้าวหน้า โดยผมจะบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีประสิทธิภาพ มีความเป็นประชาธิปไตย เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมสร้าง ร่วมตรวจสอบการทำงานองค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนและชุมชนเป็นที่ตั้ง อย่างไรก็ดีการกระทำนโยบายต่างๆ จะสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายกระผมจะต้องขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และคำแนะนำจากทุกท่าน ทั้งสมาชิกสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดข้าราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน รวมถึงภาคประชาชนได้ช่วยกันสนับสนุน แปลงนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติ และร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันให้บังเกิดเป็นรูปธรรม กระผมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังคำแถลงนโยบายการบริหารงาน องค์กรบริหารส่วนจังหวัดลำพูนในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณ ประชาชนทุกท่านที่กรุณามอบหมายให้ความไว้วางใจกับผม ในการปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน กับผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถที่มี มาตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ประชาชนชาวลำพูน ได้รับประโยชน์สูงสุด และสร้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ให้เป็นตัวอย่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นที่ยอมรับเชื่อถือของประชาชนจังหวัดลำพูนและของประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ